สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะมาตัด พันธุ์อ้อยนะครับ พันธุ์อ้อยจิตรลดานะครับ พี่ท่านหนึ่งสั่งมาเอาทุกพันธุ์ที่ผมมีนะครับ อย่างละสี่ห้าท่อน คลิปนี้จะตัดอ้อยจิตรลดานะครับ อ้อยจิตรลดาก็เป็นอ้อยที่ เป็นอ้อย อ่า ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับได้ข้อมูลมาจากคนที่ผมได้ท่อนพันธุ์มาก็คือน้าน้อยนะครับน้าน้อยสีเทพก็ อ่า เป็นอ้อยที่ นำมาคั้นน้ำได้นะครับนำมาคั้นน้ำได้แต่รสชาติมันก็จะมีของใครของมันนะอ้อยนะครับสุพรรณก็รสชาติอย่างหนึ่ง เบอร์เจ็ดสิบห้าก็รสชาติอย่างหนึ่งเบอร์เจ็ดสิบห้าที่เป็นจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ลงไอ เป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ใหม่นะอันนี้ก็เป็นอ้อย คั้นน้ำได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์จิตรลดา นะก็เป็นทางเลือกนะก็อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ผมยังไม่เคยกิน แต่ว่าผมมาปลูกได้พันธุ์มาผมก็ปลูกได้ยินชื่อ อันไหนมีอ้อยที่เป็นชื่อไทยผมก็มาปลูกหมดแล้วครับ ทั้งไทยและเทศก็เอามาปลูก ให้มันมีเยอะๆนะในสวน หลากหลายพันธุ์ กินได้ มันกินได้หมดละ <laughs> อ้อยมันกินได้หมดแต่ว่าอันไหนมันดีผมก็คัดเลือกสายพันธุ์ไว้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์จิตรลดานะครับ คั้นน้ำได้ น่าจะเคี้ยวได้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะอ่อนหรือเปล่า ไม่รู้จะกรอบขนาดไหน ก็เดี๋ยวผมจะตัด ท่อนพันธุ์นะครับ ผมปลูกจิตรลดา ปลูกเบอร์เจ็ดสิบห้าปลูกสุพรรณใกล้กันเลย เหมือนกันเป๊ะ ตอนนี้ยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอให้โตกว่านี้จะเปรียบเทียบให้ดูว่า ไอ้สามพันนี้มันต่างกันยังไง ปลูกใกล้กัน เดี๋ยวผมไปเลือกตัดไอ้ ต้นที่มันมีข้อเนี่ยผมลอกมาแล้ว เนี่ยมันมันยังไม่โตนะครับ มัน มันโตช้ากว่าอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้านะ ผมว่ามันโตช้ากว่าอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้าแล้วก็สุพรรณ อ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้าอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ใหม่โตไวมาก คลิปที่แล้วนะฮะ โตโตค่อนข้างไวเลยโตไวกว่าสุพรรณอีก อันนี้เป็นจิตรลดา อ่ะ เนี่ยผมเลือกเลือกลำไว้แล้วที่จะตัดให้แกเพราะว่า มันมีข้อครับ มันเป็นยอดนะมันเป็น มันเป็นลำแม่แหละ แต่มันมีป้องเยอะดี ก็ไปทำพันธุ์ได้นะครับ โดนน้ำท่วมมั้ยเนี่ยเนี่ยมันเกะแตกกิ่งมา เดี๋ยวกิ่งไปปลูกติดเลยมีรากด้วย แกสั่งผม เออ เอามีพันธุ์ไหนก็เอามาทุกพันธุ์อย่างละสี่ห้าท่อนอ่ะแล้วก็ตัดให้ ต้องเล็มตัดครับยังไม่โตก็ต้องอันไหนพอเป็นท่อนพันธุ์ได้ก็ เอาไป อ่าได้แล้ว นี่นะครับ ได้ละได้ละกิ่ง จิตรลดานะครับ เดี๋ยวไปหาต้นโตๆแถว กอนี้สักกอ อ่ะนะ จิตรลดานะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำอีกตัวหนึ่งของไทยที่มีมานานแล้วนะครับ น้าน้อยบอกว่าที่อำเภออะไรผมจำไม่ได้ที่จังหวัดอุดรปลูกกันเยอะเลย จำไม่ได้เหมือนกันปลูกแบบว่า ปลูกเพื่อนำมาทำน้ำตาลทำอะไรเงี้ยกันแบบว่า เป็นล่ำเป็นสันนะครับ อำเภออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักอีกตัวหนึ่งนะครับอ้อย อ้อยจิตรลดานะครับคั้นน้ำได้นะครับ อ้อยจิตรลดา ส่วนกายภาพภายนอกผมยังไม่รู้จะอธิบายแบบไหนเพราะตอนนี้มันมองว่าคล้ายสุพรรณเลย รอให้โตกว่านี้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแล้วก็ เล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรที่มันต่างจากอ้อยสุพรรณแล้วก็รสชาติมันเป็นยังไงถ้าผมได้กินแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็แนะนำให้รู้จักกันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ